สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนก็กลับมาเจอเจนอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเห็นหัวข้อทุกคนต้องรีบกดเข้ามาดูอีกแล้วแน่นอนใช่ไหมคะคือหัวข้อของเจนน่ะเด็ดทุกหัวข้ออยู่แล้วนะคะ ไม่ว่าจะหัวข้อไหนๆนะคะ นี่คือหลงตัวเองนิดนึงนะคะคือหัวข้อนี้นะคะ เป็นหัวข้อที่เพื่อนๆนะคะ ขอกันมาเยอะมากก็คือว่าของถูกและดีและสวยใน 7-11 นะคะ มีอะไรที่ถูกและดี และทำให้เราสวยขึ้นได้ เจนก็เลยหยิบมาให้ดูทั้งหมดนะคะห้าชิ้นให้ดูกันนะคะ ต้องบอกกันเลยนะคะ ว่ากว่าจะเลือกมาแต่ละชิ้นได้เนี่ยจะทั้ง Google หาข้อมูลอ่านนะคะ แล้วก็ดูพี่ๆบล็อกเกอร์ว่าเขาอะชอบอะไรกันบ้างนะคะ แล้วก็แอบไปซื้อตามนะคะมาสิบชิ้นเลยทั้งหมดนะคะ แล้วก็เอออันไหนใช้ดีก็เอามาพูด อันไหนที่ใช้ไม่ดีเจนก็ไม่ได้เอามาพูดนะคะ เพราะว่าของในเซเว่นจริงๆแล้วเดี๋ยวนี้มันมีเยอะมาก มาเริ่มต้นเลยดีกว่านะคะ นี่เจนแยกออกมานะคะห้าชิ้นที่เจนชอบนะคะ เรามาเริ่มชิ้นแรกกันเลยดีกว่าค่ะ คือนี่เลยนะคะ ซองครีมพิษผึ้งนะคะฟูจิบีวีนอมครีมนะคะคือตัวนี้นะคะ คือต้องบอกก่อนเลยว่าเจนมีโอกาสได้ลองใช้หลายยี่ห้อแล้วนะคะไอตัวครีมพิษผึ้งเนี่ยเวลาเราใช้เนี่ยมันจะแบบว่าเหมือนเราจะรู้สึกมีอะไรมาต่อยหน้าเราอะมันเป็นพิษผึ้งอะแบบผึ้งอะตบตบหน้าเราให้เราแบบว่าหน้าเราผ่องกระจ่างใสขึ้นนะคะ แล้วมันจะเเติมเต็มนิ้วรอยที่มันเหี่ยวย่นเนี่ยกลับมาฟื้นฟูมีเขียนตรงนี้ด้วยนะคะว่าเป็นผสมทองคำด้วยนะคะเฮ้ยถูกมากคือพิษผึ้งกับทองคำเนี่ยเป็นส่วนผสมที่แพงนะคะ ไม่ใช่ของที่ถูกเลย เพราะว่าเขาก็ต้องอะไรอะ เข้าไปใน อันความอันตรายไปหยิบพิษผึ้งหยิบบ้านผึ้งหยิบเขาเรียกอะไรนะ เออรู้ใช่ไหมว่าจะพูดถึงอะไรหมายถึงบ้านผึ้งอะรังผึ้งเออกว่าเขาจะเข้าไปหยิบรังผึ้งแล้วหยิบพิษผึ้งหยิบตัวผึ้งอะไรออกมาเนี่ยกว่ามันจะทำมันเป็นอะไรที่ยากนะคะ เพราะฉะนั้นส่วนผสมตัวนี้เนี่ยมันค่อนข้างแพง และทองคำเนี่ยเราก็รู้อยู่แล้วว่าเป็นของแพงนะคะ มันก็เลยเป็นของที่แพงมาก แต่เขาเอามาผสมในซองเล็กๆแค่นี้ ก็อยู่ในราคาที่สามสิบเก้าบาท ต่อมานะคะก็เป็นของยอดฮิตเลยเหมือนกันครีมแต้มสิวนะคะ ครีมแต้มสิวมาริโก Acne Gel นะคะ เจลแต้มสิวดอกดาวเรืองนะคะ ก็จะเป็นดอกส้มๆแบบนี้นะคะ นี่เขาเขียนตรงนี้นะคะ เคลมตัวแบบว่ามีต้องเจ็ดอย่างว่าแบบเฮ้ยมีของเยอะแยะมากมายที่เขาเคลมมาในนี้นะ เขาบอกว่าลดปัญหาการเกิดสิวใหม่ขจัดสิ่งอุดตันตกค้าง ลดความมันบนใบหน้าผลัดเซลล์ผิวที่เสื่อมสภาพแล้วนะคะห้าช่วยกระชับรูขุมขน หก จุดด่างดำดูจางลงเผยผิวดูเรียบเนียนกระจ่างใส ตัวนี้นะคะวิธีการใช้นะคะ คือทาบนใบหน้าทิ้งไว้สิบห้านาทีก่อน คืออันนี้มันมีสองวิธีการใช้นะคะ ก็คือทาทิ้งบนรอบหน้าเลยบางๆนะคะ ทิ้งไว้สิบห้านาทีแล้วก็ล้างออก หรือว่าเราสามารถใช้นิดเดียวนะคะ แล้วก็แต้มบริเวณสิวนะคะ ตรงไหนที่มันเป็นรอยแผลเป็นรอยสิว และตัวนี้นะคะก็มีราคาอยู่ที่สามสิบเก้าบาทเท่านั้นเองนะคะ ต่อซอง แล้วมันเป็นเจลแต้มสิว ซึ่งแปลว่าเราใช้ได้เป็นสิบศตวรรษเลยนะคะสามสิบเก้าบาทนี่ใช้ได้อาจจะเป็นปีได้ถ้าเราเก็บรักษาดีๆนะ คุ้มมากประหยัดมากอะถูกจริงๆ ถูกมาก มาสก์หน้านั่น เองนะคะ อุ้ยกลับด้าน มาสหน้านั่นเองนะคะ เย้ อันนี้นะทุกคนน่าจะเคยเห็นกันบ่อยแล้วนะคะนั่นคือมาสโมโตะนะคะ คือดังมากเลย คือมันเป็นของที่ผลิตจาก Japan นะคะ ญี่ปุ่นอีกแล้วนะคะ คืออันนี้เนี่ยเห็นทุกคนพูดถึงในพันทิปในเว็บบอร์ดเยอะแยะมากมาย แล้วก็ดู beauty blogger เจนูพี่ Wonder Peach ทุกคนอะพูดถึงตัวนี้หมดเลยนะคะเจนก็เลยอยากรู้ว่ามันดีจริงอย่างที่เขาว่าหรือเปล่าก็เลยไปลองซื้อมาดูนะคะ เจ้าตัวมาสมะเขือเทศนะคะเจนก็รู้สึกว่ามันเป็นมะเขือเทศจริงๆอะเพราะว่าตอนที่เจนบีบออกมานะมันจะมีเม็ดแบบเมล็ดของมะเขือเทศอยู่ด้วยอะก็คือรู้สึกเลยว่ามันเป็นมะเขือเทศทั้งลูกนะมันไม่ใช่แบบว่ามะเขือเทศปลอมๆนะคะ แกะอันนี้ออกมานะคะ แล้วก็มาสทิ้งไว้บนหน้า แล้วก็ทิ้งไว้ประมาณ สิบนาทีหรือว่า ยี่สิบ นาที คือเขาเขียนไว้ข้างหลังนี้ว่าประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีแต่จริงๆแล้วอ่ะจะรู้สึกว่าเราออกมาสได้เป็นชั่วโมงเลยนะ เราสามารถมาสข้ามวันข้ามคืนข้ามชาติให้แบบว่าหน้าเราซึมเข้าไปหมดเลยไม่งั้นผลิตภัณฑ์มันก็แบบเสียดายของอ่ะจริงไหมถ้ามันซึมไปไม่ลึกนะคะ ก็ให้มันซึมจนแห้งไปเลยก็ได้แล้วเราค่อยล้างนะคะอีกทีหนึ่งควรใช้ สองถึงสาม ครั้งต่อหนึ่งอาทิตย์นะคะไอ้มะเขือเทศเนี่ยก็ใช้ได้สองครั้งนะคะ ก็สองอันก็ใช้ได้สี่ครั้งนะคะ ก็คือคุ้มจริงๆเลย อันนี้นะคะก็ตกอยู่ที่ราคา สามสิบเก้า บาทเช่นเดียวกันค่ะ คือ 7-Eleven ที่ของทุกชิ้นนี้ประมาณ สามสิบเก้า บาทจริงๆนะ เหมือนเราไปไดโซทุกอย่างร้อยบาทใช่นี่ก็ 7-Eleven ทุกอย่าง สามสิบเก้า บาทนะคะ ทั้งหมดเมื่อกี้เจนก็พูดถึงสกินแคร์ไปเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ ต่อมาเรามาพูดถึงสิ่งที่ไว้แต่งหน้ากันบ้างดีกว่าค่ะ มาพูดถึงเมคอัพกันเลยนะคะ เมคอัพในวันนี้นะคะที่เจนเลือกหยิบมาให้ดูแล้วก็ลองใช้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือนี่เลย ซี ซี Cream นะคะ อัพหน้าใสจากนามินะคะ เฮ้ยคุณเธอค่ะ อันนี้ สามสิบเก้า บาท เมคอัพ สามสิบเก้า บาท ปกติแล้วเนี่ยเราต้องไปซื้อเมคอัพราคาแบบเป็นร้อย up อะถ้าเป็นพวกรองพื้นฉันซื้อ ห้าร้อย บาท up แบบไม่ใช่ว่าใช้ทีเดียวเราทิ้งนะคะ เพราะว่าเขามีหัวบิดแบบนี้นะคะ ก็นี่เลยยิ่งใหญ่มาก คือตอนแรกที่แบบซื้อมาเนี่ย คือเจนซื้อมายกแพ็คเลยนะ เพราะว่าคิดว่าต้องใช้หลายครั้งนะ คิดว่าใช้ทีเดียวแล้วก็หมดหมดไป แต่ว่าเฮ้ยขวดแบบฝายิ่งใหญ่อลังการนะคะ สามารถบิดแล้วก็เอามาบิดกลับอย่างนี้ได้ คือนึกว่าบิดแล้วก็หลุดไปเลยไม่มีที่เก็บ ก็เลยซื้อมายกแพ็คเลยนะคะ เพื่อนๆอาจจะสงสัยกันใช่ไหมคะว่า ซี ซี Cream เนี่ยคืออะไร จริงๆแล้วเนี่ย ซี ซี Cream กับ บี บี Cream เนี่ยคล้ายๆกันนะ บี บี Cream เนี่ยก็คือรองพื้นที่มีส่วนผสมของสารบำรุงผิวใช่ไหมคะ แล้วแต่ ซี ซี Cream เนี่ยก็คล้ายๆกับ บี บี Cream คือมีสารบำรุงนะคะ เอส พี เอฟ สามสิบ ป้องกัน ยู วี เอ ยู วี บี นะคะ Speed White Complex แล้วก็มีวิตามินนะคะ คือ ซี ซี Cream เนี่ยจริงๆแล้วมันย่อมาจาก Correcting Cream สีผิวเราที่มีความผิดเพี้ยน เพราะมันไม่ได้เป็นสีเนื้อเท่ากันหมด เพราะฉะนั้นนะคะเราจะลงอันนี้ก่อนเพื่อที่จะทำให้ผิวหน้าเราเนี่ยสม่ำเสมอนะคะ และมันเนี่ยตัวนี้ที่เจนใช้นะจะรู้สึกว่านี่เจนก็ใช้อยู่นะคะ จะเห็นได้เลยว่าหน้านี่มันขาวขาวกระจ่างใสมากนะคะ ตัวนี้นะคะพอทาลงไปบนผิวเราเนี่ยเราก็จะรู้สึกเลยว่ามันเนี่ยจะทำให้ผิวของเรากระจ่างใสขึ้นนะคะ นี่ก็อาจจะให้ลองเทียบดูนะสองแขน อันนี้คือด้านที่เจนทานะคะ อันนี้คือเจนด้านที่เจนไม่ได้ทา เห็นได้ชัดเลยนะคะว่า มันเนี่ยจะกระจ่างใสกว่า แต่คือต้องเข้าใจก่อนนะคะว่านี่ไม่ใช่รองพื้นค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ มันก็ยังจะมีความเป็นแบบว่าเห็นรอยสิวรอยแผลเป็นบ้าง เพราะฉะนั้นนะคะเราก็ต้องใช้คอลเลกชันเอ้ยไม่ใช่คอลเลกชัน เพราะฉะนั้นนะคะเราก็ต้องใช้คอนซีลเลอร์ปกปิดเพิ่มนะคะ ตรงจุดเฉพาะตรงไหนที่มีสิวมีรอยแผลเป็นมีจุดด่างดำก็ใช้คอนซีลเลอร์ปกปิดไปนะคะ ตัวสุดท้ายนี้นะคะจะพูดถึงนี่เลยค่ะคูต้าแม็กซ์นะคืออันนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่าซื้อตามพี่ Wonder Peach นะคะ เห็นนางพูดถึงว่าเฮ้ยยิ่งใหญ่อลังการนะคะถ้าเกิดเพื่อนๆรู้จักเจนเนี่ยเจนเคยพูดประจำแล้วนะว่าเจนเป็นคนไม่ทานคูต้าไม่กินคูต้าไม่กินอะไรแบบนี้ เพราะว่ารู้สึกว่าตัวเองก็ขาวอยู่แล้วอะแต่วันนั้นเห็นพี่ Wonder Peach บอกว่าตัวนี้เนี่ยมันไม่ได้ช่วยในเรื่องของความขาว คือกินให้ตายยังไงก็อาจจะไม่ได้ขาวขึ้น แต่กินแล้วรู้สึกว่าผิวเนียนขึ้นผิวกายรู้สึกแบบว่าเนียนจับแล้วลูบไหล่แล้วก็แบบเฮ้ยฉันชอบผิวฉันนะเธออะไรเงี้ยเจนว่ายากอ่ะการกินให้ผิวขาวขึ้นมันต้องฉีดมันต้องวิตามินมันต้อง ยากอ่ะดูไมเคิลแจ็คสันเขาทำแทบตายกว่าเขาจะขาวอ่ะเจนว่าการกินให้ตัวเองขาวเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องยากแต่กินให้ผิวเนียนเนี่ย make sense นะคะก็รู้สึกว่าเป็นของที่โอเคค่ะก็ควรจะ คุ้มค่ากับการลงทุนอันนี้แพงหน่อยก็ตกอยู่ที่เก้าสิบเก้าบาทก็คือหนึ่งเม็ดสิบสี่บาทควรรับประทานหนึ่งเม็ดหนึ่งแคปซูลนะคะก่อนนอนนะคะเป็นประจำนะคะวันนี้นะคะเราก็สวยจัดเต็มจริงๆนะคะมีตั้งแต่เจลแต้มสิวบำรุงผิวมาสหน้านะคะ ซี ซีครีมทาบำรุงแต่งหน้าเราแล้วก็มีทั้งครูต้านะคะสวยงามนะคะก็คือสวยตั้งแต่โคนจรดปลาย <laughs> ไม่ใช่สิสวยตั้งแต่หัวจรดเท้านะคะก็คือสวยทั้งตัวทั้งหน้าเลยนะคะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆในการเลือกซื้อของช้อปปิ้งใน 7-11 นะคะวันนี้นะคะก็ ต้องขอตัวไปก่อนและถ้าเกิดชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์นะคะและถ้าเกิดใครนะคะยังไม่ได้กด subscribe ช่องเจเนี่ยก็อย่าลืมกด subscribe นะคะและถ้าเกิดเพื่อนๆนะคะอยากให้เจนทำคลิปอะไรแบบนี้อีกนะคะก็สามารถคอมเมนต์ลงมาด้านล่างได้เลยนะคะว่าอยากให้เจนจะไปช้อปปิ้งซีโฟร่าไปช้อปปิ้งเซเว่นไปช้อปปิ้งของถูกของแพงของอะไรก็ลองคอมเมนต์ลงมาด้านล่างเลยนะคะหรือว่าจะโอนตังมาให้ไปช้อปปิ้งก็ได้นะคะก็ดีเหมือนกันก็วันนี้นะคะเจนขอตัวไปก่อนละค่ะเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปต่อไปนะคะวันนี้บ๊ายบาย